Dakima. The will of vigorous life. But greed has grown. And the fragile balance has been disturbed.
ก็สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมอยู่กับเกม Overprime นะครับผมเป็นเกมใน Steam นะครับผมเป็นเกมแนว Moba ถ้านึกไม่ออก Moba คือเกมแนวไหนก็จะเป็นเกมคล้ายๆเกมแนว อาร์ โอ วี นะครับผมแต่อันนี้จะเป็นในส่วนของ พี ซี เป็นเกมเพิ่งเปิดนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็น closed beta อยู่นะครับผมก็อาจจะเจอ bug นะครับผมเวลาเล่นเพราะเขาจะมาทดสอบให้ลองเล่นดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น cutscene ตัวอย่าง เฮ้ย
There are those who take and those who protect.
เป็นมุมมองบุคคลที่สองเหรอ
Two ways. At the fork in the road. A choice must be made.
ภาพ Overprime Overprime <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลุย เราไปลองดูว่าจะเจอบั๊กอะไรหรือเปล่านะ แต่คาดว่าน่าจะมีบั๊กจำนวนมากเลยล่ะ ถ้าพี่คิดไว้นะ หรือว่าเกมมาทดสอบแบบว่าไม่มีบั๊กเลยก็แจ่มแจ่มว้าว โอเค อยากเข้าโหมดฝึกหัดก่อนอะสนามฝึก เฮ้ย ตัวเยอะด้วย อันนี้น่าจะเป็นสายแทงปะ เอ่อ พี่ตั้ง อันนี้สกัด สกัด โครน เฮ้ย บอกเลยตัวละครตอนนี้ โคตรเท่ มีนักเวทอ่ะ ตอนนี้มีตัวละครเท่านี้ใช่ไหม เอ้ย มีอีก เลื่อนไง เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไง ต้องเลือกแบบนี้เหรอ เฮ้ย เอาเรื่อง อันนี้ Warrior อันนี้ใส่แท้ง อ๋อ มี tank Warrior ด้วย เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้ Assassin ไม่ Assassin เยอะจุง อันนี้ Caster อันนี้จะเป็น Ranger ก็น่าจะยิงไกลหรือเปล่า โอเค อันนี้ Support เหรอ Supporter Support เยอะจุง โอเคเดี๋ยวเรามาในโหมดในโหมดฝึกหัดก่อนแล้วกันเราจะได้รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับผมไปลุยกัน โอเคเข้ามาแล้ว สามารถสอบถามข้อมูล กดแท็บ กดแท็บได้ กด W S เดินโอเคแล้วก็ เคลื่อนที่ไปยังเป้าหมาย แล้วก็กดปุ่ม I กรุณาเลือกดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหัวข้อสำคัญชึบเลือกแล้วก็ คลิกเมาส์ขวา โอเคนี่แล้วก็ ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ปึ๊บนี่ได้ดาบมาแล้วอ๋อ กดแบบนี้ก็ ให้ทำอะไร คายอะ ย้อนกลับเดเฮ้ยกดไม่ได้แกอะไรวะ <laughs> เมาส์ค้างอีกแล้วนี่แหละบั๊กหนึ่งบั๊กที่เจอในเกมนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่น่าเล่นนะสิ เฮ้ยแต่เราอยากเล่นอะภาพสวยอะ เออแก้แก้เมาส์ยังไงมีใครรู้บ้าง <laughs> หรือว่าพี่กดพลาดตรงไหน เออ ตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลย อือฮึ หน้าจอข้างล่างก็ยังขยับอยู่ เอส ซี ไม่ได้แท็บไม่ได้ Control B กด B กด I ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดอะไรออกครับเผื่อน้องๆเจอบั๊กจะได้ไปดูวิธีแก้ อืมตอนนี้ต้องออกเกมอย่างเดียวเหรอ ไม่นะ เมาส์มาแล้ว อ๋อนี่ไงย้อนกลับอ๋อให้เรากด แล้วก็เออ นี่ไงกดซื้อซื้ออ๋อให้เราซื้อให้หมดโอเค แล้วก็ใช่ไหม ปิดได้เลย การให้สัญญาณกด F สั้นๆเพื่อให้สัญญาณบ่งชี้ อ๋อนี่ไง กด C สั้นๆเพื่อให้สัญญาณอันตราย อ๋อมีศัตรูโอเคกด F ค้างเพื่อเปิดเมนู กดอ๋อนี่ไง โอเคกดปุ่มเคลื่อนที่ไปยังจุดได้เลยเอาว่ะลองลอง test test มาแล้ว monster
Skill
เอ่อรู้สึกว่าจะมีอาการ lag ของ F Graphic นิดหน่อยนะเดี๋ยวพี่ขอลดนะ เป็นแค่สูง เราจะไม่เอาสูงมากแล้วกัน โอเค เพราะว่าเราจะ live stream ด้วยถ้าเรา live stream ไปด้วยมันอาจจะ โอเคแล้วก็บันทึกตั้งค่าตกลง โอเค
Practice, practice, practice.
โอเคเท่านี้ก็น่าจะไหวแล้วมา แล้วก็กด control ครั้ง อ๋อนี่ไงแล้วก็กด control ค้างเลือกที่ปุ่ม skill อือฮึเป็น Q เหรอนี่อ๋อ up เราก็ต้องเลือก กดค้างแล้วก็ up โอเค อันนี้เป็นการปาระเบิด cancel อันนี้หายตัวนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็เดินมาก็ โหมดวิ่งเร็ว อันนี้คือ พื้นที่ล่องหน
You have activated the Orb Prime.
เฮ้ยมีเพื่อนมาด้วยวิ่ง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  ปาระเบิดไปดิ เป็น skill แบบยิงสองที เฮ้ยโห
Taken the Orb
Moba เหรอครับเนี่ย อันนี้คือตีมังกรป่ะ <laughs> เออแล้วกด control shift เพื่อใช้โหมดวิ่งเร็วอ๋อนี่ไง ก็เลยนะ ดังพลังพรายที่ถูกผนึก อืมนี่ไงไปนู้น ปื๊ดวิ่งเร็ว เอ่อดังพลัง ในแท่นผนึกเนี่ย เอ๊บอ๋อเราได้พลังมานี่นะ กดอะไรวะ ไปทางงู้น วิ่งขึ้นไป เฮ้อ เออนี่เหรอ
You have activated the Orb Prime.
cameraman ดังสำเร็จแล้ว เฮ้ยเอาเรื่อง ทำไมต่อทำลายป้อม ทำลายป้อมเฮ้ย
Enemy tower destroyed.
ป้อมศัตรูถูกทำลาย ชนะแล้วอ๋อก็เป็นเกม Moba ครับผม
You are victorious.
ตีป้อม เอาชนะโดยการทำลายป้อมของฝ่ายศัตรู victory เฮ้ยอย่างโหดเล่นตาแรกก็ชนะเลย <laughs> มันแค่บทฝึกซ้อม อือหือเดี๋ยวเรา เราก็เป็นครับผมสำหรับเกม Overprime สนุกหรือเปล่าอันนี้แค่เป็นการโหมดซ้อมนะผมเดี๋ยวยังไงก็ อี พี หน้าเดี๋ยวเราลองมาเล่นจริงกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลองเข้ามาเล่นในตัวเกมนะครับผมตัวละครคอลเลกชัน อันนี้คือตัวละครเหรออ๋อนี่ไงระดับความเล่นมันจะมียากง่าย โอเคบอกหมดเลยประวงประวัตินะครับผมเข้ามาโหลดมาลองดูเล่นดูได้นี่ไง เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนนักรบจีนเฮ้ย เฮ้ย ดูสิเฮ้ย อย่างเอา เฮ้ย ภาพสวยนะ บอกเลย สุด โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับเกม Overprime เกมสไตล์ เกมแนว Moba นะครับผม มีให้ทดลองเล่นใน Steam นะครับผม แต่ก็ต้องลงทะเบียนร้องขอเล่นด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะมีในโหมดของร้านค้า เฮ้ย ชุดกอริลลาทองคำ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูกัน มีชุดสวยๆ เฮ้ย ดูดิ อย่างสวยอ่ะ บอกเลย เฮ้ย น่าเล่น น่าเล่น บอกเลย เดี๋ยวต้องลอง ต้องลอง อันนี้ โบลา เฮ้ย ชุดมันโคตรล้ำสมัย อันนี้ ลิปโป้ ใช่ปะวะ <laughs> อันนี้ยังล็อกอยู่ ท่านเต๋า ฮีโร่ทั้งหมดนี่ไง ตอนนี้มีฮีโร่เท่านี้ อนาคตถ้าเป็นเกมออกมาเล่นจริงก็น่าจะมีฮีโร่ให้เราเลือกเล่นอีกมากมายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับผม